ศาลาสิบสาม แค้น หลอน อาฆาต แพรวาเธออยู่กินกับศักดิ์มานานหลายปี โดยที่เธอและเขาไม่ได้แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว จบจนทั้งสองมีลูกด้วยกัน แรกๆศักดิ์ก็ดูเป็นคนดีอยู่หรอก แต่เมื่อเวลาผ่านร่วงเลยไป ศักดิ์ก็กลับกลายเป็นผู้ชายเสเพล เห็นแก่ตัวไม่รับผิดชอบเรื่องใดๆภายในครอบครัวเลย บางครั้งศักดิ์ถึงกับลงมือทำร้ายแพรวา จนเป็นแผลฟกช้ำให้เธออับอายต่อหน้าเพื่อนๆในที่ทำงานของเธออยู่เสมอ อีนี่เป็นใครล่ะพี่ศักดิ์ อย่าคิดมาก แค่น้องที่ทำงานเขามาปรึกษาเรื่องงานนิดหน่อยนะ เรื่องงานจริงๆนะ อย่าให้รู้นะ ว่ามันเหมือนครั้งก่อนๆก็แล้วกัน พี่ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ เชื่อพี่เถอะนะ พี่เห็นแก่ลูกของเรานะแพร แพรวาถอนหายใจลากยาว กับความไม่รู้จักพอของศักดิ์สามีเธอ ครั้งล่าสุดที่เธอจับได้ ก็พาผู้หญิงเข้าโรงแรมม่านรูด เงินเดือนก็ไม่เคยเอามาให้ ในส่วนของเขาเอง อ้างว่าไม่พอใช้จ่ายตลอด แล้วไหนยังจะสร้างหนี้สินให้เธอตามล้างตามเช็ดอีกมากมาย เธอเองมีอาชีพเป็นแค่พยาบาลเงินเดือนประจำ ก็พอทูไถ แทบจะไม่ถึงสิ้นเดือน เธอจึงหารายได้เพิ่ม โดยการเฝ้าไข้คนที่จ้างพิเศษ นอกเหนือเวลาจากงานประจำ เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายจุนเจือครอบครัว เธอกับศักดิ์มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ตอนนี้เธออายุเพิ่งจะหกขวบเอง เนื่องจากเธอและศักดิ์ต้องทำงาน จึงไม่มีเวลาอยู่เป็นเพื่อนลูกสักเท่าไหร่นัก และยิ่งงานของเธอเอง ต้องเข้ากะเช้าบ้าง บ่ายบ้าง ไหนจะกะกลางคืนอีกเอาแน่เอานอนไม่ได้ ศักดิ์จึงให้แม่ของเขา มาอยู่ด้วยเพื่อจะได้ช่วยดูแลหลาน ช่วยพี่หน่อยนะแพร ไม่งั้นไอ้พวกนั้น มันคงเอาพี่ตายแน่ๆเลย ที่ฉันถามจริงๆเถอะพี่ศักดิ์ พี่ไปเอาเงินเข้ามาถึงสองแสนเนี่ย พี่เอาไปทำอะไรกันแน่ คือพี่เอาไปทำธุรกิจร่วมกับน้องเขาที่ทำงานน่ะ แล้วโดนหลอก พี่รับรองว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกแล้ว เพื่อให้แพรมั่นใจในตัวพี่ พรุ่งนี้พี่ จะพาแพรไปจดทะเบียนสมรสแล้วกันนะ นะแพร ช่วยพี่หน่อยเถอะ ถือซะว่าเห็นแก่ลูกของเราเถอะนะ พี่รู้ไหม เงินที่แพรต้องเก็บออมมาด้วยความยากลำบาก อดมื้อกินมื้อ เพื่อแพรจะได้ดาวบ้าน ไม่ต้องเช่าเขาอยู่เหมือนทุกวันนี้ไง เมื่อแพรวาไม่ยอมให้เงินที่เธอ หามาได้โดยดี ศักดิ์ก็ลงมือทุบตีขู่เข็นเธอ และแย่งโทรศัพท์ของเธอไป จะโอนเงินออกจากแอปธนาคารจนหมดสิ้น การกระทำของศักดิ์ ทำให้แพรวาเก็บความเครียดแค้นไว้ภายในใจถึงแม้เขาจะปลอบประโลมเธอ ด้วยการไปจดทะเบียนสมรสกับเธอ ทั้งที่เธอไม่ปรารถนาต่อสิ่งนั้นด้วยซ้ำมีเข้าเวรกลางคืนอีกแล้วสินะ หรือแพร เธอเพิ่งจะกลับมาไม่ใช่เหรอ อืมใช่ พี่เขาขายเวรให้ฉันน่ะ ฉันเห็นว่าค่าจ้างเป็นพัน ก็เลยอาสารับทำงานแทนเขา แพรเมียพี่นี่ ขยันจริงๆเลยนะ พอเธอไปสัก ถ้าฉันไม่ขยัน เห็นทีลูกจะไม่ได้เรียนเหมือนกับลูกคนอื่นเขาแน่ เพราะคนอย่างพี่ ไม่เคยรับผิดชอบอะไรสักอย่าง จะไปทำงานก็ไปเถอะ มัวแต่บ่นอะไรก็ไม่รู้ เออฉันไปละ ว่าแต่พี่อยู่บ้านกับแม่และลูกบ้างนะ อย่าไปไหนอีกล่ะ แปลว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน ทำเหมือนกับว่าเธอออกจะไปทำงาน ในขณะในใจร้อนระอุ เพราะเพื่อนพยาบาลด้วยกันบอกกับเธอว่า เห็นศักดิ์รับผู้หญิงนั่งรถตอนช่วงเที่ยงไปทานข้าวด้วยกันที่ร้านอาหาร บริเวณหอพักที่เธอเช่าอยู่ เป็นไปตามคาดเหมือนดังที่แพรวาสงสัย เมื่อเธอแอบดักรออยู่ปากซอยสักพัก ก็เห็นพี่ศักดิ์ขับรถกระบะออกจากบ้านทันที เธอแอบตามพี่ศักดิ์ไปอย่างเงียบเชียบ โดยไม่ให้ศักดิ์มันสังเกตเห็นหรือรู้ตัว เธอก็พบว่าศักดิ์ จอดรถรับหญิงสาวคนหนึ่งหน้าร้านสะดวกซื้อ และพากันเข้าไปซอยเล็กๆจนลึกสุดซอย แพรวาแอบตามศักดิ์กับผู้หญิงที่เขารับขึ้นรถไป บริเวณแถวนั้นเป็นบ้านชั้นเดียว เธอจอดรถมอเตอร์ไซค์แอบซุ่มไว้หลังพุ่มไม้ ช่วงเย็นใกล้ค่ำแถวนั้นเงียบสงัด เธอได้ยินเสียงหัวเราะกระซิกของคนทั้งสองคน ออกมาจากบ้านเช่าหลังนั้น พี่ศักดิ์ เมียพี่นี่เขาโง่ หรือว่าเขาหลงพี่จนงอหัวไม่ขึ้นหรือไง ถึงให้เงินพี่ตั้งสองแสนกว่าบาทเนี่ย แล้วหนูอยากได้อะไรอีกล่ะ เดี๋ยวพี่จัดให้ ว่าแต่ตอนเนี้ย จัดให้พี่ชื่นใจหน่อยสิ ช่องหน้าต่างบานมันเป็นรูพุน เพียงพอให้แพรวามองเห็นคนด้านใน กำลังเล่นบทรักบทสวาทกันอยู่ เธอนิ่งรออย่างใจเย็น ทั้งที่ในใจของเธอลุกเป็นไฟ เมื่อเธอได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดถึงเงินที่พี่ศักดิ์ ทุบตีแย่งชิงมาจากเธอ แพรวารอให้สองคนนั้น สมปรารถนาในเกมรักกันซะก่อน จากนั้นเธอก็เคาะประตูห้อง นางผู้หญิงคนนั้น นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวออกมาเปิดประตู เธอรอจังหวะนั้น ใช้เข็มฉีดยาประเภทออกฤทธิ์ทันที ปักลงบนร่างของหล่อน และก็เป็นไปตามคาด เมื่อหล่อนออกมานานผิดปกติ สักครู่ก็เห็นพี่ศักดิ์เดินตามออกมา เมื่อเขาเห็นดังนั้นฟุบคาประตูบ้าน ศักดิ์ก็ก้มเรียกเธอไปจังหวะ ให้แพรวาถือโอกาสปักเข็มอีกเล่ม ลงบนลำตัวของเขาสำเร็จอีกคน แพรวารากร่างของทั้งสองคน ที่โดนยาสลบหลับไหล โดยไม่รู้ชะตากรรมชีวิตของพวกเขา เธอนำร่างของคนชั่วทั้งสอง วางลงในอ่างน้ำทำเหมือนว่าพวกเขากำลังอาบน้ำด้วยกัน จากนั้นเธอก็เทสบู่เหลวจนเป็นฟองเต็มอ่าง แล้วเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างนั้น เธอไม่ลืมที่จะใส่ถุงมือให้กับตัวเอง ก่อนละลายยาเพิ่มกำหนัดใส่แก้ว แล้วเอามือของทั้งสอง จับแก้วนั้นพร้อมกอกยาเข้าปาก ทำเหมือนกับว่าทั้งสองคนนั้นเต็มใจดื่มมันเข้าไปเอง จากนั้นก็นั่งดูร่างเปลือยเปล่าของพวกมัน ค่อยๆจมลงในอ่างน้ำที่มีปริมาณน้ำในอ่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแพรวาตรวจเช็คจนแน่ใจว่า คนทั้งสองสำลักน้ำตาย และชีพจรหยุดเต้น เธอจึงล็อกประตูด้านใน และประตูหลังบ้านไว้อย่างสนิท เธอออกจากที่นั่นผ่านช่องหน้าต่าง บานที่ผุพังแล้วแง้มปิดไว้ดังเช่นเดิม เธอทำทุกอย่างตามแผนตามขั้นตอนที่วางเอาไว้ โดยไม่ให้ใครสังเกตเห็น อ้าวแพร มาเข้าเวรเหรอ นึกว่าไปตามสามีซะอีกว่าแต่พี่เห็นจริงนะ ว่าสามีแพร เขาพาผู้หญิงไปทานข้าวเมื่อตอนเที่ยงนะ ฉันขี้เกียจสนใจแล้วแหละพี่ดาว มันจะไปทำอะไรที่ไหนก็ช่างมัน สู้เราทำงานหาเลี้ยงดูลูกดีกว่า อืม คิดแบบแพ้ได้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องทุกข์ใจกับเรื่องพวกนี้อีก เลิกงานตอนเช้าแพรวากลับถึงบ้าน แม่ของศักดิ์ก็ไปส่งลูกสาวเธอที่โรงเรียน เป็นครั้งแรกที่แพรวารู้สึกโล่งใจ คงนอนหลับได้เต็มตาเสียที จากนี้ไปไม่ต้องกลัวว่าศักดิ์มันจะนอกใจหรือซ้อมเธออีกแล้ว ส่วนพวกเจ้าหนี้อื่นๆของมัน ก็คงจบลง ตรงที่มันตายไปแล้วนั่นแหละ เธอแค่นอนรอฟังข่าวก็แค่นั้นเอง แพรวาตื่นนอนเตรียมเข้าเวรช่วงกะบ่าย ก็เจอกับแม่ของศักดิ์ เธอจึงแกล้งถามแม่ของศักดิ์ไปว่า แม่ พี่ศักดิ์ไปส่งแม่กับลูกหรือเปล่า เมื่อเช้าฉันกลับมาไม่เห็นพี่ศักดิ์เลย อ๋อไปจ้ะ เมื่อเช้าศักดิ์มันไปส่งที่โรงเรียน แล้วเลยไปทำงาน ส่วนแม่ก็นั่งรถวินกลับมาบ้าน แพรวาเธอไม่พูดอะไรต่อ เธอแค่นึกภายในใจว่า ช่วยกันโกหกดีเนาะ คุณแม่สามี อีกคงไม่นานหรอก คงได้รู้ว่าลูกชายตัวดี ลาโลกนี้ไปสบายกับชู้รักของมันแล้ว จากนั้นเธอก็ออกไปทำงานตามปกติ ในช่วงกลางดึกที่แพรวาเข้าเวรอยู่ ก็มีคนไข้ชายถูกส่งมาจากห้องฉุกเฉิน เพื่อแอดมิดในห้องรวมของคนไข้ที่เธอทำงาน เธอก็เดินมาตรวจเช็ครับคนไข้ตามหน้าที่ปกติของพยาบาล แต่เนื่องจากเป็นเวลาดึกดื่น คนไข้เตียงอื่นๆกำลังหลับกันเสียเป็นส่วนใหญ่ แพรวาเธอสะดุ้งโหยง เห็นศักดิ์นอนอยู่บนเตียงคนไข้ ที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ คุณคุณพยาบาลครับ เข็มน้ำเกลือผมหลุด เลือดออกมาเต็มไปหมดแล้วนะครับ เธอก็ยีมองตาชายตรงหน้า เขาไม่ใช่ศักดิ์สามีของเธอ แพรวาจัดการเจาะเข็ม เพื่อให้น้ำเกลือกับคนไข้สมัย แล้วคิดกับตัวเองว่า นี่เธอคงจะง่วงนอน จนเห็นภาพหลอนไปแล้วหรือไง แพรวากลับถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้า ง่วงนอนเต็มที่ เธอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยแพร แพร แม่ แม่ร้องไห้ทำไมกัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า แพร ตำรวจโทรมา บอกพี่ศักดิ์มันตายแล้ว ฮะ แม่ว่าอะไรนะ แล้วพี่ศักดิ์เขาจะตายได้ยังไง แพรวาเธอแสดงออกถึงความเศร้าโศกเสียใจ กับการตายของศักดิ์ ทั้งที่ในใจของเธอ คิดว่ามันก็สมควรตายแล้วล่ะ หลังจากเผาศพศักดิ์เสร็จเรียบร้อย แม่ของศักดิ์ ก็ยังอยู่ดูแลหลานให้เธอ รถของศักดิ์ก็ไม่ต้องผ่อนอีกต่อไปตามสัญญา เมื่อคนซื้อตายก็ตกเป็นของเธอในทันที แต่ด้วยความเกลียดชัง ตอนที่ศักดิ์มันมีชีวิตอยู่ เขาพาผู้หญิงคนอื่น ขึ้นรถแทบไม่สำนา แถมยังทุบตี ขู่เอาเงินของเธอไปจนหมดสิ้น เธอจึงขายมันทิ้งไป แล้วก็เก็บเงินส่วนที่เป็นของเธอในบัญชีของเขากลับมา แม่ วันนี้พ่อพาใครไม่รู้กลับมาบ้านด้วยล่ะ แต่แม่อย่าบอกย่านะ เดี๋ยวหนูจะโดนดุเอา ลูกสาวในวัยหกขวบ บอกกับแพรวาระหว่างที่เธอนั่งรีดเสื้อผ้าอยู่ คืนนี้แพรวาต้องเข้าเวรกะดึกอีก ทำให้เธอมักจะเห็นคนไข้เป็นศักดิ์ และผู้หญิงคนนั้นอยู่บ่อยครั้ง จนเธอคิดว่ามันเป็นภาพหลอน ทำให้แพรวาเอง ต้องอาศัยพวกยานอนหลับ หรือยาจำพวกคลายเครียดทานอยู่เสมอ อาการของแพรวา ทำให้หัวหน้าพยาบาลสั่งพักงานเธอหนึ่งอาทิตย์ เพราะเธอเมอลอยขณะปฏิบัติหน้าที่ ทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นบ่อยครั้ง แต่ทางหัวหน้าของเธอ คิดว่าคงเป็นเพราะเธอเพิ่งจะสูญเสียสามีไปนั่นเอง แพรวาหยุดอยู่บ้าน แม่ของศักดิ์ ก็ถือโอกาสกลับไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด เธอจึงอยู่ด้วยกันกับลูกเพียงสองคนในตอนใกล้ค่ำ เธอจัดเตรียมอาหารเย็นทานกับลูกสาวตัวน้อยของเธอ ลูกสาวของเธอก็พูดขึ้นมาว่า แม่ พ่อกลับมาแล้วนะ หนูเห็นพ่อพาน้าคนนั้นมาด้วยแหละ เมื่อแพรวาเธอได้ยินเช่นนั้น เธอก็ทานยาคลายเครียด และยานอนหลับ หลังอาหารมื้อเย็นในทันที เธอเข้านอนพร้อมกับลูกสาวของเธอ รู้สึกตัวอีกที ก็ได้ยินเสียงหัวเราะกระซิกกระซิกของคนแว่วมา แพรวาลุกจากเตียงนอนภายในห้องของเธอ เดินหาถึงที่มาของต้นเสียงนั้น เธอเดินหาอยู่ครู่ใหญ่ ก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องนอนของแม่ของศักดิ์ เสียงหัวเราะกระซิกหยอกจากของชายหญิง ดังมาจากห้องนี้แน่นอน เธอผลักประตูโครม ก็เห็นภาพของศักดิ์กับนางนั้น กายกอดกันอยู่บนเตียงนอนของแม่ศักดิ์ ร่างเปลือยเปล่าของสองคนนั้น หันหน้ามามองเธอ ด้วยสายตาอาฆาตแค้น พวกมันชวนกันหัวเราะเย้ยหยัน เธอเสียงดังกึกก้อง ร่างของพวกมันทั้งสอง ค่อยๆเปลี่ยนสภาพเป็นบวมพอง เน่าเปื่อยจนเห็นน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้ม มาถึงเท้าของเธอ ที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง แพรวาสบถด้วยเสียงในลำคอ พวกมึงคิดว่ากูกลัวหรือไง รอเดี๋ยวนะ กูจะส่งพวกมึงไปขุมนรกอีกครั้ง ด้วยมือของกูเองนี่แหละ ว่าแล้วเธอหันหลังให้กับภาพที่เห็นตรงหน้า เธอเดินไปยังห้องครัว ควานหามีดปลายแหลม มีคมวาววับ แล้วเดินกลับมายังห้องแม่สามีของเธออีกครั้ง ปรากฏภาพเปลือยปากของสองคนนั้น ยังคงเล่นบทรักสวาทกันอยู่บนเตียง เธอตรงปรีเข้าไปที่ร่างของคนทั้งสองคน และเงื้อมีดภายในมือสุดแขน จ้วงแทงไปที่ร่างทั้งสองโดยไม่ยั้งและนับจำนวนครั้งไม่ถ้วน แพรวานั่งจ้วงแทงบนเตียงนอนของแม่สามี ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สองคนนั้น หาได้รู้สึกกลัวหรือเจ็บปวดแต่อย่างใดไม่ มันชวนกันหัวเราะเย้ยหยันเธอดังก้องกังวาน จนเธอรู้สึกแสบแก้วหู แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องเข้ามาภายในห้อง แพรวายังคงนั่งถือมีด มองดูเตียงนอนของแม่ศักดิ์ ที่ผ่านรอยมีดแหลมจนพรุน ใหญ่สังเคราะห์กระจุยกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณภายในห้อง แต่กลับไร้วี่แววของสองคนนั้น เสียงลูกสาวของเธอ ดึงสติแพรวากลับมา เธอจึงทำตัวเหมือนปกติโดยไม่เกิดอะไรขึ้น แม่คะอยู่ไหน วันนี้หนูต้องไปโรงเรียนไหมคะ แพรวาส่งลูกน้อยของเธอที่โรงเรียนเสร็จ ก็กลับมาจัดเก็บห้องแม่สามีของเธอให้เหมือนดังเช่นเดิม หนึ่งอาทิตย์ที่เธอถูกพักงาน แพรวายังคงได้ยินเสียงสองคนนั้นหัวเราะเย้ยหยัน เธอแทบทุกเวลา ยามที่เธอว่างจากภารกิจประจำวัน จวบจนเวลาถูกพักงานของเธอ จบสิ้นลง เธอก็เริ่มไปทำงานตามปกติ อ้าวแพร กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง อิจฉาแพรนะเนี่ยได้พักผ่อนหลายวันเลย รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับพี่ดาว ได้ใช้เวลาอยู่กับลูก ก็มีความสุขตามภาษาแม่ลูกนั่นแหละค่ะ แพรวาตอบพยาบาลรุ่นพี่ที่คำพูดของหล่อน เธอสัมผัสได้ถึงความตอแหล คิดว่าเธอ จะไม่รู้หรือไง ลับหลังเธอพี่ดาว มักจะจับตามอง ได้รายงานถึงความผิดพลาดในการทำงานของเธอ ให้กับหัวหน้าทราบอยู่เสมอ พี่ดาวนี่ก็อีกคน ที่เป็นผู้หญิงซ้ำซ้อน แอบคบผู้ชายมากหน้าหลายตา ไม่เว้นแม้แต่ผู้ชายในที่ทำงานด้วยกัน จนเธอรู้สึกรังเกียจ ขยะแขยงต่อคนประเภทนี้เต็มที แพร เดี๋ยวนี้ทำงานดีขึ้นมากเลยนะ ปีเนี่ย พยาบาลดีเด่นคงได้แพ้แหละ ขอบคุณค่ะหัวหน้า และดาวล่ะคะหัวหน้า ดาวทุ่มเทให้กับคนไข้เต็มที่เลยนะคะ เธอน่ะ ลางานให้มันน้อยๆหน่อยนะดาว ดูแพ้เขาสิ นอกจากไม่เคยลาแล้ว ยังควบสองกะอยู่เสมอ ไปทำงานแต่พี่ เรียกทั้งสองมาคุยด้วยกันแค่นี้แหละ ในระหว่างเดินออกจากห้องหัวหน้า พยาบาลรุ่นพี่ที่ชื่อดาว เหลือบมองเธอด้วยความไม่พอใจ แพรวาคิดในใจในที่สุด เธอก็สำเร็จ เรียกความไว้ใจจากหัวหน้าของเธอกลับมาได้อีกครั้ง ผู้ป่วยที่เข้ามารักษาในแผนกของเธอ ที่มีประวัติถูกทำร้าย เนื่องจากเรื่องชู้สาว หรือไปเป็นมือที่สามของครอบครัวคนอื่นเขา มักจะตายโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่บ่อยครั้ง คืนนี้เจอกันที่เดิมนะคะ เดี๋ยวดาวจัดให้ รับรองว่าเด็ดกว่าเมียพี่แน่นอนจ้ะ งั้นพี่ไปเปิดห้องรอแล้วกันนะ ว่าแต่น้องดาว ไม่ต้องเปลี่ยนชุดพยาบาลนะ พี่ชอบ แหมพี่ก็ พอก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวใครก็เข้ามาเห็นเขาหรอก เสียงสนทนาของพี่ดาวกับรุ่นพี่เวรเปร ที่แอบนัดแนะกันในห้องผู้ป่วย ขณะคนไข้กำลังสลบอยู่ด้วยฤทธิ์ยา และเวรเปรคนนั้น ก็เป็นคนเข็นคนไข้มาส่งที่ห้องพิเศษ โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่า แพรวาได้เข้าไปจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับคนไข้อยู่ในห้องนั้นด้วย ไม่ควบกะสองหรือแพรวันนี้ ควบสองกะมาหลายวันแล้วค่ะหัวหน้า รู้สึกเพลีย วันนี้เลยรีบกลับไปนอนเอาแรงหน่อยค่ะ อืมดีแล้วล่ะ รีบไปเถอะ พี่ว่าฝนน่าจะตกนะวันเนี้ย งั้นแพรกลับก่อนนะคะหัวหน้า แพรวาเธอใส่เสื้อกันฝน ตามด้วยหมวกกันน็อก ปกปิดหน้าตาเธอจนมิดชิด ประกอบกับฝนที่ตกพรำๆลงมา เธอขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามพี่ดาวไปอย่างเงียบเชียบ ภายในความมืดของคืนวันฝนฟ้าคะนอง ในขณะที่แพรวาหลบซ่อนกลายตรงมุมมืด เธอก็เห็นวิญญาณของศักดิ์และนางนั้น รวมถึงพวกที่เธอแอบฆ่าตายในโรงพยาบาล ปรากฏขึ้นให้เธอเห็น ต่อให้พวกมันแสดงอิทธิฤทธิ์น่าสยดสยอง เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับเธอ เธอกลับหาได้สนใจไม่ เธอด่าทอด้วยคำพูดหยาบคายกับพวกวิญญาณเหล่านั้น พวกมึง มารับคนชั่วประเภทเดียวกันกับพวกมึงเหรอ ได้ เดี๋ยวกู จะส่งมันลงนรกไปอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้แหละ ว่าแล้วแพรวา ก็ตามนางแพทย์สยานั้นไป พี่ดาวกำลังเดินตรงไปยังห้องห้องหนึ่งของโรงแรม เธอหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้อง แล้วเคาะในระหว่างที่เธอ รอคนด้านในเปิดประตูห้อง แพรวารีบเดินเข้าไปประชิดตัวของพี่ดาวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับปักเข็มฉีดยา ที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นในทันที ลงบนร่างของเธอ เธอแอบสั่งยาชนิดนี้ มาจากร้านขายยาในเน็ต ร่างของพี่ดาวกระตุกสองสามครั้ง และก็แน่นิ่งไป ระหว่างนั้นประตูห้อง ก็ถูกเปิดออก แพรวาผลักร่างพี่ดาว จนล้มลงนอนหงายขาดใจตาย ตาเหลือกถลนอยู่บนพื้นภายในห้องนั้น แพรวาเดินตามร่างที่เธอ ผลักเข้าไปภายในห้อง แล้วรีบล็อกประตู เพื่อจัดการกับไอ้หนุ่มเวรเป ที่กิเลสตัณหาของมัน มากเสียจนชอบนอกใจ เล่นชู้ลับหลังภรรยาตัวเอง และมันจะเป็นรายต่อไป นี่แกเป็นใคร แล้วแกทำอะไรกับดาวเขา แพรวาไม่ตอบคำถามของไอ้คนชั่วนั้น แต่เธอกลับยกเข็มขึ้น จ้วงแทงไปที่ร่างของชายหนุ่ม แต่มันกลับผลักเธอไปกระแทกกับขอบเตียง จนหมวกกันน็อกหลุดกระเด็นออกมา แกเองหรือนางแพรวา ว่าแต่แกทำแบบนี้ทำไมกัน ก็พวกแกมันชั่ว มั่วซ้ำซ้อนไม่เลือก นั่นไงนางดาว มันไปลงนรกแล้ว เหลือแต่แกนั่นแหละ เดี๋ยวกูจะส่งมึงตามมันไปอีกคน แพรวากำลังต่อสู้กับไอ้หนุ่มเวรเปรนั่น เพื่อที่เธอจะส่งมันลงนรกตามนางดาวไป แต่ก็มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง พังประตูเข้ามา เธอถูกล็อกตัวไว้ในทันที ปล่อยฉัน ปล่อย ฉันจะฆ่าไอ้พวกสามสอนนี้ให้หมด <laughs> แกมาดูเลยไอ้ศักดิ์ นี่ไงคนประเภทเดียวกันกับมึงและอีนั่น กูส่งอีดามันไปอีกคนแหละ ที่ที่มันควรอยู่ ก็คือขุมนรกเดียวกันกับพวกมึงไง กูส่งไปหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอ กู อีแพรวานี่แหละ จะเป็นคนคุมเกม ว่าพวกมึงจะอยู่หรือตาย <laughs> เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แพรวายังคงถูกกักขังอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช แม้อายุของเธอ จะล่วงเลยผ่านย่างเข้าวัย สี่สิบเก้า ปี เธอก็ยังคงนั่งบนพึมพำว่า ผีพี่ศักดิ์และคนพวกนั้นที่เธอฆ่าตาย ตามมาวนเวียนเยาะเย้ยหยันเธออยู่เสมอ แพรวพันธุ์ลูกสาวของแพรวา เธอโตขึ้นและเรียนจบพยาบาล ซึ่งเธอเองก็มีอาชีพเดียวกันกับแม่แพรวาของเธอ แพรวพันธุ์เธอกำลังยืนมองผู้เป็นแม่ของเธอ อยู่ที่หน้าห้องผู้ป่วยจิตเวช ด้วยความสงสาร และน่าเวทนายิ่งหนัก ถึงแม้ว่าตอนนั้นเธอเอง จะแค่เพียงหกขวบก็ตาม แต่เรื่องราวของแม่ เธอยังคงจำได้ดีอยู่เลยทีเดียว เธอจึงเขียนเป็นอุทาหรณ์ เล่าผ่านตัวหนังสือ เพื่อมาให้คนอื่นพลาดพลั้ง เป็นอย่างแม่ของเธออีก แพรวพันธุ์ถอนหายใจลากยาว ก่อนหันหลังกลับ เธอมั่นใจว่าแม่ของเธอ คงเจอกับวิญญาณเหล่านั้นตามหลอกหลอนจริงๆนั่นแหละ เพราะตัวเธอเอง ก็เคยเห็นวิญญาณของพ่อ และผู้หญิงคนนั้นถึงสองสามครั้งด้วยกัน ความเครียดแค้นจริงชังของแม่ ทำให้ท่านต้องได้รับผลกรรมทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เหมือนกับคนตายทั้งเป็น ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ถ้าแม่ของเธอเลือกจะปล่อยวางในตอนนั้น ท่าน ก็คงไม่ต้องพบกับจุดจบชีวิตเช่นนี้ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้